สวัสดีครับ ผมนายเวงกวางแต่ รหัส หกสองศูนย์สองแปดสองหนึ่งเจ็ด กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ตลาดประเทศออสเตรเลียกันนะครับ ประเทศออสเตรเลียหรือเครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศที่ประกอบด้วยแผ่นดินหลักอยู่บนทวีปออสเตรเลีย เกาะทัสมาเนียและเกาะอื่นๆในมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก โดยมีประชากรประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านคน ประเทศออสเตรเลียนั้นมีเมืองหลวงเป็นแคนเบอร์รา และมีเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือซิดนีย์ มีคำเรียกคนออสเตรเลียว่าคนออสซี่ ทั้งนี้ในประเทศออสเตรเลียถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก ในปี สองพันยี่สิบ ประเทศออสเตรเลียมี จี ดี พี สูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ ยู เอส ประเทศออสเตรเลียใช้ระบบการเมืองการปกครองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย โดยมีประมุขเป็นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง มีผู้สำเร็จราชการคือเดวิด เฮอร์ลีย์ และมีนายกรัฐมนตรีคือสกอตต์ มอริสัน ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ในส่วนของวัฒนธรรมของคนออสเตรเลียนั้นเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจ โดยที่คนออสซี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพของชีวิต เรื่องของสุขภาพ การศึกษา เสรีภาพทางเศรษฐกิจ และปกป้องเสรีภาพของพลเมือง รวมถึงสิทธิทางการเมือง เรียกได้ว่าคนออสซี่โดยทั่วไปมักจะเป็นคนที่ติดดิน ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆ ในยามที่พักผ่อนนั้นคนออสซี่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพักผ่อนแบบเต็มที่จริงจัง โดยที่เน้นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เรามักจะเห็นคนออสซี่มักจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง มาวิเคราะห์ในส่วนของปัจจัยภายในและภายนอกกันนะครับ เริ่มต้นที่ strength หรือจุดแข็ง หนึ่ง คนออสเตรเลียชอบดูแลสุขภาพ สอง คนออสเตรเลียให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ สาม ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนบวกหก Weakness หรือจุดอ่อน ประเทศออสเตรเลียไม่ค่อยเหมาะแก่การปลูกผักผลไม้หลายชนิดที่เป็นที่ต้องการของตลาด สอง ประเทศออสเตรเลียมีแรงงานน้อย สาม ค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกในออสเตรเลียค่อนข้างสูง Opportunity หรือโอกาส หนึ่ง ประเทศออสเตรเลียไม่กำหนดภาษีขาเข้าด้านสินค้าการเกษตร สอง ประเทศออสเตรเลียใกล้ประเทศที่เหมาะแก่การปลูกเพาะพืช สาม ประเทศออสเตรเลียมีความต้องการสินค้าการเกษตรค่อนข้างสูง Threats หรืออุปสรรคนะครับ หนึ่ง ประเทศออสเตรเลียมีฤดูที่แปรปรวนบ่อยทำให้ยากต่อการเพาะปลูก สอง มีคู่แข่งทางการค้าทั้งรายย่อยและรายใหญ่จำนวนมากในออสเตรเลีย สาม มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการเพาะปลูก มาดูที่โอกาสในการธุรกิจระหว่างประเทศกับประเทศออสเตรเลียกันนะครับ จะเห็นได้ว่าคนออสซี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพเป็นเรื่องแรก ดังนั้นอาหารจึงเป็นทางเลือกหลักๆที่คนออสซี่เล็งเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาทำให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ในปี สองพันสิบเก้า ประเทศออสเตรเลียนำเข้าสินค้าเกษตรและอาหารจากทั่วโลกมีมูลค่าสูงถึง ห้าแสนเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบแปด เป็นคิดเป็นร้อยละ แปดจุดหนึ่งเจ็ด โดยมีการนำเข้าจากประเทศไทยมากเป็นอันดับที่ สี่ รองลงมาจากประเทศนิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา และประเทศจีน โดยที่ประเทศออสเตรเลียไม่มีการกำหนดภาษีขาเข้าทางสินค้าการเกษตรนะครับ และได้มีการทำข้อตกลง เอฟ ที เอ ไทยออสเตรเลีย และยังมีการจัดตั้งกลไกหารือด้าน เอส พี เอส และมาตรฐานด้านอาหารเพื่ออำนวยความสะดวกให้สินค้าเกษตรไทยเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีการหารือกลไกต่างๆแล้ว แต่ยังไม่สามารถจบการหารือได้ แต่มีการ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญที่ทำให้สินค้าเกษตรไทยเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียในรูปแบบต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารเพื่อสุขภาพที่ชาวออสซี่ต่างให้ความสำคัญ ดังนั้นถ้าหากผมทำธุรกิจระหว่างประเทศกับประเทศออสเตรเลีย ผมจะนำเสนอการทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ จากเมืองไทยตัวอย่างเช่นซีเรียลยามเช้าจากผลไม้ไทย และแครกเกอร์หรือขนมจากผลไม้เมืองไทยครับ ขอบคุณครับ